สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อยแล้วก็น้องเล็กนะคะ
ครับ สวัสดีครับผม
วันนี้นะคะ อ้อยพามาอยู่ที่ตำบลบ่อยางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดระหว่าง อำเภอสว่างอารมณ์กับลาดยาวนะคะจะอยู่
ลาดยาวที่ไหนไม่อ้อย
นครสวรรค์ไหมมัน
อ๋อ
ใกล้ใกล้ๆกันไงน้องเล็ก
ติดกับนครสวรรค์นะครับ
ใช่ แปลงนี้นะคะจะเป็นที่ดินแปลงใหญ่นะคะ เป็นที่นาแปลงใหญ่บวกกับมีพื้นที่ป่าเป็นบางส่วนนะคะป่านี้อาจจะเป็นป่าที่เป็นป่ารุ่นใหม่
ครับ
แต่ก็โตแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งแปลงนี้จะมีเนื้อที่ทั้งหมด 44 ไร่ 77 ตารางวานะคะ
เป็นพื้นที่แปลงใหญ่ๆเลยนะพี่อ้อย
ใช่เป็นที่นา
กำลังดีในการแบบแบ่งสรรปันส่วนทำปลูกป่าทำเลี้ยงสัตว์นู่นนี่นั่นไปนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งในแปลงที่ดินเนี่ยจะเป็นทั้งพื้นที่นาที่สูงที่ดอน
ครับ
ซึ่งเราสามารถเลือกสรรที่จะทำอะไรได้นะคะ
ครับ ข้อดีก็คือแปลงสวยมีไฟฟ้าประปาคอนกรีตนะครับข้อดี
ใช่ มี
นะครับ
คือในรูปของโฉนดเนี่ยจะเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยม แต่อาจจะมีเฉียงบ้าง แต่ก็คือจะมีทางทั้งหมด3ทางเลยก็คือ
ครับ สามทางนะครับ
ด้านทิศตะวันตก ด้านทิศใต้ แล้วก็ด้านทิศตะวันออกนะคะ
แต่ทาง
ซึ่งตรงที่เรายืนเนี่ยเป็นถนนคอนกรีต
ครับ
ซึ่งอยู่ด้านหน้าแปลง
ครับ
ตรงเนี้ยจะเป็นทิศตะวันตก
ครับ อันนี้คือเส้นหลักที่เรายืน
ใช่ค่ะ
แต่เส้นรองนี่ก็คือเหมือนเป็นทางดินเนาะ ทางดินทางกอกนะครับ
ใช่ค่ะ แต่รถสามารถเข้าได้แล้วน้องเล็กพาให้ท่านผู้ชมได้ดูนิดนึงนะคะ
เข้าได้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะ
เป็นรอยต่อ
ส่องที่เราจอดรถไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือเข้าได้ปกติ อันนี้ก็คือ
ใช่ ตรงนี้จะอยู่ด้านทิศใต้
ครับ
ซึ่งจะมีความยาวอยู่ที่ 300 กว่าเมตรเลยนะคะ
ถนนดินเนี่ย เรา ปั้นไว้ไม่นานนะครับ
ใช่ค่ะ
ปั้นไว้ไม่นาน ก็คือ ดูจากภาพมุมสูงเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นแนวยูคาเลยนะครับแนวยูคายาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับ
เดี๋ยวจะเห็นเป็นรูปเนี้ยใช่ค่ะ ใช่ ก็คือไปถึงด้านทิศตะวันออกเลยถนนนะคะ
ครับ
ด้านหน้าเดี๋ยวเรามาดูขอบเขตของด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าก็คือตรงที่เรายืนนี่ แล้วก็ไปจน
ครับ
ประมาณ 225 เมตรค่ะ ด้านหน้าที่ติดถนน
อ๋อ ก็คือ
คอนกรีต
ตรงข้ามแปลงเราเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านนะครับ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านก็คือ
มีบ้านประมาณ 10 กว่าหลัง
เป็น10หลังเลยนะครับ
ใช่ค่ะตรงข้ามแป
เป็นกระจุกกระจุกอยู่ตรงนี้เลยนะครับดูภาพมุมสูงจะเห็นนะครับเห็นชัดเจนเลยนะ
ลงที่ดินของ ใช่ค่ะ
แล้วก็ เรามองไปเนี่ยจะเห็นเขานะครับ
วิวเขาหลวงตลอดแนวเลย
ตลอดแนวเลยนะครับ แต่จะอาจจะไม่เห็นตลอดเขา เพราะว่ามีต้นไม้บัง
เพราะว่าช่วงไม้บัง <laughs> มีเป็นถ้ามุมสูงอาจจะเห็นนะคะ แต่ด้านที่เรายืนอยู่ด้านทิศใต้แล้วมองไปทางนู้นอาจจะเห็นบ้าง
นี่ ก็เห็นส่วนใหญ่เลยเนาะพี่อ้อยเนาะ
ใช่ค่ะ
เนี่ย
วิวสวยเลย
ที่เราเดินถนนติดถนนเส้นหลักเนี่ยพื้นที่เราเนี่ย200กว่าเมตรนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตามแนวยูคาไปทางทิศใต้กับ ทิศ
ทิศใต้เนี่ยจะอยู่ที่ 398 เมตรนะคะน้องเล็ก
มันเฉียงเฉียง
ใช่ค่ะ ก็คือล็อตแรกก็คืออยู่ที่ประมาณ100กว่าเมตรล็อตที่2ก็คือประมาณ200 กว่าเมตร
ครับ
รวมอยู่ที่ 398 เมตร
อาจจะเฉียงไปตะวันออกหน่อยนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวดูตามภาพที่เราขึ้นบนหน้าจอให้นะคะจะได้ไม่งงค่ะ
ครับ
อย่างที่บอก
แล้วก็ แล้วมีสระ
2 ลูก
สองลูกนะครับ เนี่ย
ใช่
พื้นที่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย
ใช่ค่ะ มีน้ำนะ
ที่เป็นคันสระ
มี
ส่วนเป็นต้นไม้ก็
จะเป็น
เป็นนานาพันธุ์ไปนะครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นต้นไม้ที่ขึ้นเอง
ขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ปลูกขึ้นก็ขึ้นโดย
ธรรมชาติ
นกโดยหนูนะครับนะ
<laughs> แปลงที่ดินของเราเนี่ยจะอยู่ห่างจากถนนเส้นหลัก 3013 เนี่ยประมาณ 1 กิโลนะคะ คือเส้นสว่างอารมณ์ไปลาดยาวนะ
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็มันจะอยู่ห่างจากสี่แยกสว่างอารมณ์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 กิโล
ครับ
อยู่ห่างจากโรงพยาบาลสว่างอารมณ์อยู่ที่ 6.8 กิโลนะคะซึ่งไม่ไกล
ก็ไม่ไกล ไม่ไกล
เข้าออกสะดวกแล้ว
ออกจากตัวเมืองมานิดเดียวเองนะ
ใช่ค่ะ
ก็ เรื่องไฟฟ้านะครับ ก็อยู่ตรงข้ามแปลงเลย เสาไฟฟ้าจะไม่ได้อยู่ทางแปลงเรานะครับ
ใช่ค่ะ ฝั่งตรงข้าม
อยู่ตรงฝั่งตรงข้าม แล้วก็ตลอดแนว200กว่าเมตรเนี่ย เราจะดึงข้าม
มาใช้ได
มาใช้ตรงไหน้ก็ได้นะครับ
ปลูกบ้านได้ ไฟฟ้าประปาสายอินเทอร์เน็ตมีครบเลยนะคะ จะเห็นว่าเนี่ย รถจะวิ่งขวักไขว่หน่อย
ก็ ไม่ใช่ว่า ก็มีมาเรื่อยๆเนาะที่เรา
ใช่ค่ะ ใช่
ยืนทำคลิปกันณขณะนี้ก็
ไม่เปี่ยว ไม่เปี่ยวนะคะไม่เปี่ยว
ครับ
แล้วก็ตรงนี้ ถามป้าเจ้าของที่แล้วนะ ตรงนี้ไม่ท่วมนะคะ
ครับ
น้ำ เวลาน้ำมาน้ำไม่ท่วมเนาะ
ครับ
แต่ที่จะท่วมก็คือท่วมด้านหน้านู่นคือถนนเส้นหลักเลย
คืออย่างนี้พี่อ้อยมันไม่ใช่ว่าท่วมแบบว่า
ตรงนี้ไม่โดน
คือท่วมประจำนะครับ นี่เป็นต้นว่าไหม
ใช่ <laughs> พอหยุดเรือเห็นต้นว่าเลย
น่าจะต้นว่าเนาะ อธิบายเรื่องน้ำท่วมก่อน
นะ จ้ะ
นะครับ ก็คือมันเหมือนกับว่าตกเร็วๆ
ค่ะ
แล้วมันรอระบายข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันก็เลยแบบว่า
อ๋อค่ะ
มีน้ำเอ่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ส่วนที่เรา เนี่ยตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ย ไม่มีการท่วมนะครับ
ใช่ค่ะ พอเดินมาเรื่อยๆ ตอนแรกจะเป็นที่นา ตรงนี้เป็นที่สูงเหมาะสำหรับปลูกบ้านได้เลยนะคะที่เสมอถนนนะ
ปลูกบ้าน
ตรงนี้นะคะ
แล้วข้างหลังเป็นสระนะพี่อ้อยเนาะ
ใช่ค่ะ ดินดีนะดูจาก
ตรงนี้เป็นเหมือนเป็นบ้านเหมือนเป็นบ้านเก่าด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เนื้อดินแล้ว เก่าแตกย้ายออกไปข้างนอก
นะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพยายามพาเดินดูด้านหน้านะคะ
เดี๋ยวเราเดินไป ครับ ท้ายแปลงนี่ก็เป็นติดที่นาติดลำเหมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
ที่จริงอ่ะด้านทิศตะวันออกที่เขาระบุว่าเป็นทางสาธารณประโยชน์แต่ป้าบอกว่าตอนนี้มันยังเป็นกรอกทางธรรมดายังไม่ได้มีการใช้เพราะว่า
อ๋อ ยังไม่ปั้นเป็นรูปทาง
ใช่ค่ะใช่
แบบนั้นแต่ว่ามันก็ยกเลิกไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะมันก็เป็นทางสาธารณประโยชน์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นพื้นที่
จะเห็น
สูงแล้วก็มาเป็นนานะครับ
สลับกันไป
ตรงนี้ก็เป็นบ้านคนหมดเลยนะครับเป็นบ้านหมด
เพื่อนบ้าน ซึ่งอย่างที่บอกก็คือหน้าแปลงเนี่ยอยู่ที่225เมตรพอมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะโล่งเลยนะน้องเล็ก เห็นวิวเขาเลย
โล่งเลยนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะลึกๆหน่อยนะพี่อ้อยนะ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนว่าสระแต่ว่าสระแบบไม่ลึกมากนะ
เหมือนเขาลอกเหมือนเขาลอกเอา
เหมือนขุดดินไปถมตรงจุดนู้นที่เราบอกว่า
ใช่ค่ะ
เป็นที่สูงนะครับ
ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่นาแล้วก็สูงด้วย
เพื่อนบ้านเยอะนะครับเพื่อนบ้านเยอะ ตรงตามนี้นะ นี่จะเห็นวิวเขานี่สวยมากเลยนะครับ
ซึ่งบอกแล้วว่า จัดสรรเอานะคะว่าตรงไหนอยากปลูกป่าตรงไหนอยากอุ้ยน้องเล็กแมงทับทิมทอง อุ้ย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 
อ๋อไม่เคยเห็นพี่อ้อยไม่เคยเห็นนะครับ
เคยเห็น
ครั้งแรกในการเห็นจะตกใจนิดนึง
ไม่ น้องเล็กพี่อยากได้
<laughs>
<laughs> อยากได้ดู
เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังเนาะ
<laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศวิวเขาหลวงเลยนะคะ
นี่นะครับ
แต่โซนนี้ดีนะคะ
ก็ปัจจุบันเนี่ยนาเนี่ยเขาทำข้าวอยู่เนาะแต่ด้วยความที่หว่านไปแล้วเนี่ยมันเกิดความแห้งแล้งขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่
นะครับเพราะว่า ปีเนี้ย
มันแรงทุกที่เลย
หลายๆคนก็รู้อยู่ว่าปีนี้ทั่วประเทศ มันเป็นปรากฏการณ์โลนิโยนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอุทัยก็มีผลกระทบนะครับ
ตรงนี้บรรยากาศวิวเขาสวยมากเลยนะคะ
สวยมากเลยแล้วก็
ใช่
ขอบสระนี่จะมีต้นไม้นะครับ สวยสวยสวยนะครับ
ใช่ค่ะแปลงนี้ดูไม่ยาก รูปแปลงเขาจะเป็น
แปลงสวย
ชัดเจนมีคันเขตชัดเจนนะคะ
ใช่ครับก็คือภาพมุมสูงเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าขอบเขตถึงไหน
ใช่ค่ะ
นะครับเห็นหัวคันนาเห็น ปลูกข้าวมีแปลงนาถึงไหนถึงไหนรู้หมดนะครับ
ใช่ค่ะโดยที่ว่าแปลงนี้เป็นพื้นที่ใหญ่
แล้วก็ ใช่
44 ไร่
ก็คือในโฉนดเนี่ยจะติดข้างเคียง เต็มๆเนี่ยด้านเดียวนะครับนอกนั้นก็จะมี
ด้านเดียว ด้านเดียว คือด้านทิศเหนือ
ทางมีอะไรกั้นนะครับมันก็ไม่มีการแบบ
ใช่ค่ะ
เหลื่อมล้ำกันเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ แปลงนี้นะคะแปลงนี้เราบอกราคาไปเลยดีกว่าค่ะน้องเล็กแปลงนี้
โอเคครับพี่อ้อย ครับผม
ทางเจ้าของเนี่ยค่ะบอกขายไร่ละ
ครับ 100,000 บาทนะครับ
100,000 บาทเท่านั้นนะคะซึ่งลองมาชมแปลงที่ดินก่อนได้เลยนะคะ
ลองมาชมแล้วก็เดี๋ยวพาไปคุยกับเจ้าของเลยนะครับ
ใช่พามาคุยกับคุณป้าเลยเพราะด้วยความว่าเป็นเนื้อที่ที่แปลงใหญ่แกก็อยากขาย
ครับ ครับ เจ้าของไม่รีบขายเนาะ
ใช่ค่ะ
มาค่อยๆมาเพราะว่าเจ้าของเนี่ย เก็บโฉนดไว้ที่ห้องเย็นนะครับ
ไม่รีบใช่ไหม
ไม่รีบไม่รีบไม่เน่า
ไม่รีบไม่เน่าโอเค ท่านใดนะคะที่สนใจจะมาชมแปลงที่ดินของเรานะคะ
<laughs>
สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0838795040 นะคะ หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยนะคะ
ครับผม
ทางอ้อยแล้วก็น้องเล็กยินดีนะคะพาชมนะคะ
ครับ
แล้วก็ ฝากกดติดตามช่องที่ดินสวยคนอุทัยไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ก็ฝากพื้นที่แปลงใหญ่ๆไว้อีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นแปลงที่สวยงามอีกแปลงหนึ่งนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ป้ามีความ เดือดร้อนนะครับ ก็เลยบอกขายนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่รีบร้อนไม่มาดู
จ้ะ <laughs> ป้าต้องการขายเนาะลองมาดูแปลงที่ดินก่อนได้
<laughs> ฝาก เพราะว่าฝากเขาไว้นะครับ
จ้ะโอเค
<laughs> ครับ
วันนี้อ้อยกับน้องเล็กนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ